เร่เข้ามาครับ เร่เข้ามาครับพี่น้อง เชิญมาเที่ยวงานมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสยาม
ไม่ใช่งานบ้านและสวน ไม่ใช่งานมอเตอร์เอ็กซ์โปไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์แฟร์แต่มันคืองานฉลองรัฐธรรมนูญ งานเดียวที่คุณจะพบกับความศิวิไลซ์แสงสีตระการตา ความบันเทิงลื่นลม ชนิดหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว รัฐบาลเขาจัดให้ดูฟรี เพื่อพี่น้องจะได้ซาบซึ้งในพระคุณของรัฐธรรมนูญแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอถามตรงๆ คุณคิดว่าคนเป็นหมื่นเป็นแสนที่มาเนี่ย เขามาดูสมุดรัฐธรรมนูญจริงๆเหรอ เปล่าเลย พระเอกตัวจริงของงานไม่ใช่รัฐธรรมนูญ แต่มันคือนางสาวสยามต่างหาก นี่คือกลยุทธ์ตลาดระดับเทพ ในเมื่อชาวบ้านไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออะไร ก็เอาความงามมาล่อซะเลย คนยุคนั้นไม่ได้ตื่นเต้นกับสิทธิเสรีภาพหรอกครับ เขาตื่นเต้นกับการดูขาอ่อนของนางงามทั่วประเทศมากกว่า ประกวดไปประกวดมาจนได้ฉายาว่า เทพีรัฐธรรมนูญ ความย้อนแย้งมันยังไม่จบแค่นั้น ดูขบวนแห่นี่สิครับ ในยุคนั้นมีการจัดขบวนแห่รัฐธรรมนูญที่ยิ่งใหญ่ราวกับพิธีแห่เทียนพรรษา เอาพานแว่นฟ้าขึ้นไปตั้งบนหลังคารถเก๋ง บนรถถัง บนช้าง บนเครื่องบิน แห่จูงไปรอบเมือง ภาพที่ออกมา มันก็เลยดูบันเทิงรื่นรมย์ล้วนๆ แต่มันน่าขำตรงที่ ในขณะที่แห่วัตถุมงคลนี้ไปรอบเมืองอย่างภูมิใจ เนื้อหาข้างในสมุดเล่มนั้นกลับไม่มีใครสนใจที่จะอ่าน กลายเป็นแค่หัวโขนที่ผู้มีอำนาจเอามาแห่โชว์ปีละครั้ง เพื่อบอกว่า
เฮ้ย กูเป็นประชาธิปไตยแล้วนะ
แต่แล้วพอจบงานก็เอารถแห่เข้าโรงเก็บเอาสาวงามลงจากเวที ส่วนรัฐธรรมนูญก็โยนทิ้งเก็บไว้ในตู้เซฟรอวันฉีกเมื่อหมดประโยชน์ งานฉลองยังไม่จบนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีคนเอารัฐธรรมนูญไปแห่อยู่ นิสัยที่ชอบดูแต่เปลือกแล้วเมินเนื้อหาเนี่ย ดูยังไงยังไงก็จบไม่ง่าย ใช่ไหมล่ะครับ